อ่ะ
Happy
อันนี้นะอ่ะหนึ่ง หนึ่งสองสาม
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้แบบ
To ป๊าป๊า Happy birthday
you
to ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
รักนะจุ๊บจุ๊บ ด้วย
ไม่ใช่
จิ๊ก
ขอให้ป๊าป๊ามีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้ป๊าป๊า ไม่ติดโควิด แล้วขอให้ป๊าป๊าสุขภาพแข็งแรง
ปีนี้ป๊าอายุเท่าไหร่แล้วนะ
ป๊าป๊าอายุ
อ่ะดีเปา
เอ้ยเดี๋ยวมันวันเกิดป๊าป๊าใครเป่า
เบาๆก่อน
อ่ะดีเปาด้วย
น้ำลาย ก็เป่าใกล้ๆสิลูก ไอ้น้ำลายแล้วเป่าใกล้ๆเออ
อู้
ไม่มีใครรักป๊าป๊าปะเนี่ย
หนู